สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ balatro ครับ วิดีโอนี้ผมได้สปอนเซอร์จาก Xbox ได้รับโค้ด PC Game Pass มาฟรี เพื่อเล่นเกมให้คุณผู้ชมดูนะครับ Xbox PC Game Pass เป็นการเหมาค่าบุฟเฟ่รายเดือน แล้วก็จะมีคลังเกมให้เราเล่นได้เยอะมาก มีทั้งเกมเล็กแล้วก็เกมใหญ่ มีเกมที่เป็นเกมออกใหม่ด้วย ถ้าใครสนใจอยากรู้วิธีซื้อ หรืออยากดูว่ามีเกมอะไรน่าเล่นบ้าง สามารถดูได้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนี้นะครับ มีอันใหม่เพิ่มมานะครับ Painted Deck Deck ทาสีเปื้อนที่มันเป็นสีเยอะๆ เพิ่ม Hand Size 2 อันแต่ลบโจ๊กเกอร์ 1 อัน แล้วลองดู มา deck ใหม่ๆ เริ่มมา double เงินแม่ แม่ เพิ่ม hand size เยอะเนี่ย มันก็น่าทำ straight นะครับ 8 9 10 7 8 9 10 แจ็ค ขาดแค่แจ็คเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าเราทำสูตรได้ง่ายกว่าไหม ตอนนี้สูตรง่ายกว่าจริง แต่ถ้าเกิดว่าเราทำตรงนี้ได้เนี่ย 7 8 9 ตรงนี้ไม่สำคัญเลย จริงๆ ถ้างั้นเราก็เอาแค่ flush ก่อนก็ได้ถ้างั้น เอ้าแจ็คมาพอดีเลย 10 แจ็คแหม่ม king ace ครับ แจ็คมาพอดีเลย ไม่น่าเชื่อนะ เมื่อกี้เรากำลังคาดหวังมันอยู่ ไฟลุกทีเดียวจบ เรียบร้อย ไม่น่าเชื่อครับ straight เฮ้ย มันเอามาให้เราใช้พอดีเลยว่ะ อย่างนี้ยังไงเนี่ย เราควรจะเพิ่ม hand size นะแต่โจ๊กเกอร์ก็น่าสนเหมือนกัน เราควรจะเปิดโจ๊กเกอร์ เอาอันที่ดีที่สุดมา ถ้าไม่ดีค่อยขาย เออนี่เพิ่มตามทาโร่ผมชอบอะ face card ในมือมีโอกาสที่จะให้1เหรียญใน 50% แต่เราโจ๊กเกอร์เราน้อยไง เราควรเอาทาโร่ไว้แล้วเพราะเราเปิดบ่อย งั้นเอาทาโร่ไว้แล้วจบ จบเลย แล้วก็เปิดอันนี้โจ๊กเกอร์จะฟรีและฟอย ห้ามเล่นโพดำโอเค 2 2 3 3 3 4 5 2 3 4 5 นะครับ อดเลยเล่นไม่ได้เลยสักอัน แต่ไม่เป็นไร 90 แจ็คแหม่มคิงก็ยังได้อยู่นะครับ ถ้างั้นเราเอาพวกนี้ออกนะ เราคาดหวังว่าจะได้นี่ไง 90 แจ็ค เดี๋ยว สูตร flush ได้ไหม flush ได้นะครับ เราควรจะ flush ไหมเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันจะโดนแบนหมดเลย เราควรเล่น flush ดีกว่าถ้างั้น เราก็เล่นเป็นอันนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอดนะคุณไปคาดหวังว่ามันจะต้องได้อย่างนั้น เดี๋ยวก่อนนะ คุณไปคาดหวังแบบนั้นไม่ได้ แต่ว่าอันนี้ มันก็เรียงเยอะมากเลยนะ 6 7 8 9 10 ก็มีนะครับ แต่ว่าไอ้พวกนี้มันอย่างนี้กันทั้งนั้นเลยว่ะ ผมควรจะ flush ไหมอะ300แล้ว เราไม่ควรจะทำแบบนี้เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายหมด นี่ไง 8 9 10 แจ็ค แหม่ม ไม่มีแหม่ม เราลองอีกสักทีไหม ตรงนี้มันเป็น flush หมดเลย 2 3 4 5 เอานี้ออก 6 8 9 ไม่โอเค ไม่มี งั้นก็เอาที่ดีที่สุด ดีที่สุดก็น่าจะได้อีก300แล้วแหละ จบเรียบร้อย รอบนี้เล่นง่ายๆ ชิวๆ ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากนี้ต้องลองดูเพราะว่าต้องเปิดทาโร่ให้ได้บ่อยๆ เพิ่ม mouse card 2อันโจ๊กเกอร์ตัวนี้ฟรี สร้างทาโร่ถ้าเล่น straight และ ace อันนี้ใช้ยาก เอามาใช้แบบบวกเงินไปก่อน จัมโบ้เรื่อง1จาก5เราควรจะต้องเปิดทาโร่หรือว่าเปิด planet เดีย ผมรู้สึกว่าเราควรจะต้องเปิด planet เอาเปิดทั้งคู่ได้นี่หว่า ควรจะเอา flush หรือ straight flush flush อยู่แล้ว Enhance 2ใบ เอานี้ดีกว่า เผื่อได้ใบที่สร้างเพิ่ม2อัน Double Money แหมไม่มีตังค์ สร้าง Random Planet 2อัน ทำลาย2ใบ Painted คือมือเยอะใช่ป่ะ ข้อได้เปรียบของเราคือมือเยอะ มือเยอะแล้วเปลี่ยนเป็น flush ง่ายๆ เป็นโพแดงอย่างนี้ไหมก๊อปการ์ดมันได้แค่ใบเดียวไม่คุ้มไง อย่างนี้เราสร้างทาโร่ก่อนไอ้สร้าง planet ก่อน มี high card กับ straight โอ้ดีนะได้ straight เอ้าออกมาให้เลือกใบเดียวอ่ะงั้นก็โอเคก็ดี งานนี้ดีสุดแล้ว เพราะว่าเราได้ straight มาด้วยนะครับ ตรงกับที่เราต้องการต้องใช้ เอาไอ้เพิ่ม hand หายไปแล้วกลายเป็นอันนี้แล้ว planet จะมาบ่อยขึ้น แย่จังซื้อไม่ได้โจ๊กเกอร์จะเป็น holo เอาครับ อันนี้อะไรเหรอ ชนะบอสได้25โอเคครับ extra large 3,200คิดว่าสู้ได้อยู่นะ ไพ่เราเยอะ10แจ็คแมม king ace ได้ว่ะ เราควรจะเลือกดอกดีๆ ถ้าเราเล่นดอกจิกจะดีกว่า เราเก็บโพแดงไว้ เราเล่น10อย่างนี้ เรายังพอที่จะทำดอกโพแดงได้อยู่เพราะนี้ตั้ง3ใบ เราได้ ace นี่ป่ะ เออ สร้างทาโร่ฟรี เฮ้ย น่าสนว่ะ เฮ้ย สร้างเลย ไม่นบโอเค ถ้าเราเล่น ace บ่อยๆได้นะ ใช่ป่ะ888 ตรงนี้ก็ดีนะ888เราจะชนะแล้วนี่235เอาออก แจ็คเอาออก ไหนลองโพแดงนี้อันนี้นี่ได้ถ้างั้นเรา888อ๋อ มันไม่ใช่ full house เราเก็บ8ไว้ก่อนเผื่อทำ full house ได้ ผมคิดว่าเราต้องเล่นอีกสักรอบหนึ่งอ๋อแต่ก็ไม่แน่นะจริงๆอาจจะครบพันเลยก็ได้ มันมี multiply แล้วเราก็ครบนี่แหละครบแล้วเอ้ยยังจริงด้วย แต่ถ้าเมื่อกี้เราได้888อาจจะครบก็ได้แหม888 44 full house จบไปจัดไปครับเงินเละเทะร่ำรวยเงินทอง ได้อันนี้ reroll ฟรีทุกรอบแหมไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเนาะ reroll ได้เงินน้อยใช้เงินน้อยลง2แต่ฟรีทุกรอบมันก็โอเคอยู่ สร้าง planet card มาใช้ดีกว่า เปิดซองการ์ด flush กับ full house flush หรือ straight ต่อ straight ต่อก็ได้ go big or go home <laughs> เอาว่ะ แล้วก็เอาการ์ดเข้ากอง ขอการ์ดที่ enhance แล้วอะไรก็ได้ อู้50ไอ้10ด้วยฟอยล์ด้วย อันนี้ trigger 2รอบ เป็น glass foil ด้วย เอา glass มาดีกว่าเผื่อมันพังก็ยังโอเค อันนี้ reroll cost 2น้อยลง ไม่เอา ต้องไหม บวก20เมาส์ถ้าบนมือเล่นด้วย3ใบหรือน้อยกว่า ไม่คุ้มเลย reroll ตรงนี้มันไม่ได้นับกับ reroll ที่บอส ผมคิดว่าเราควรจะ reroll สดๆทีหนึ่งโจ๊กเกอร์จะได้คูณ 0.25 ถ้ามี add card เข้าไปใน deck เฮ้ย อันนี้น่าสนนะ มีโอกาส1ใน4ถ้าเลข8เล่นไปแล้วจะสร้างแล้วสกอร์ เล่นเลข8จะสร้างทาโร่ แต่มันเป็นโอกาส1ใน4มันใช้ยาก การคูณแบบนี้แล้วการเพิ่มเติมการ์ดเข้าไปเรื่อยๆน่าจะดี ผมซื้อนี้ไว้ ตอนนี้เต็ม4ช่องแล้วใช้ไม่ได้แล้ว เพิ่ม2ทาโร่ เพิ่ม2 planet แล้วบอสเลยอะจัดไป รอบนี้มาไวไปไว เพิ่ม2ทาโร่ enhance 2เมาส์ เปลี่ยน diamond เปลี่ยน stone เปลี่ยน spade เปลี่ยน lucky ผมว่าเราเพิ่งเล่นเอา ace กับ lucky ไหมหรือว่าเราเอาเมาส์ดีกว่ากัน มันเลือกได้2อย่างนี่นา เราเล่น ace ทั้งทีเอา lucky ไปเลยแล้วกัน ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เมาส์การ์ดก็เป็นไพ่บนๆเนี่ยแหละแพงๆ อ่ะ ไป จริงๆก็น่าจะทำ flush ได้เยอะขึ้นเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนดอกเยอะๆ รอบนี้ให้เลือก2ใบด้วย เอา straight อันนึงแน่ๆ แต่ทีนี้คือเราจะเอา flush หรือจะเอา full house ดี เอา flush แล้วกัน straight กับ flush ตอนนี้มี2อย่างที่จะพอที่จะหวังพึ่งได้ พึ่งได้อยู่แล้วแหละไพ่เยอะ6 7 8 9 10เนี่ยครับ เนี่ยครับ แค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วก็เก็บ4 5 6ไว้ด้วย ไว้ทำดอกจิกอีกรอบหนึ่งเอ้ย แพ้เหรอ 7 8 8 9 10 ขอโทษครับ 6 7 8 9 10 สิ 1 2 3 4 5 ก็ยังได้ ถ้าเราเว้นตรงนี้ไว้ straight ได้อยู่ straight ได้150คูณ16ได้อยู่แหละ เราควรจะเอาอะไรไว้ข้างหลังไหม อันนี้คูณข้างหลังถูกแล้ว บวกเมาส์ข้างหน้าถูกแล้ว อันเนี้ยเดี๋ยวทิ้งได้ แต่สร้างทาโร่ได้ถ้าเราเรียงได้บ่อยจะดีนะครับ อันนี้บวก hand size อีก โอ้โห reroll boss buy ได้1ครั้งต่อ ante ควรจะมีไว้นะครับ เรามีแค่4โจ๊กเกอร์ เราควรจะต้องใช้ประโยชน์จากการ reroll สร้างทาโร่เราใช้เลยกับสร้าง planet สร้างทาโร่ดีกว่าครับ เพราะว่าเราจะมาบวกเมาส์ให้ตัวนี้ด้วย แต่การถือไว้อย่างนี้อาจจะนานๆอาจจะไม่ดีนะครับ สร้างโจ๊กเกอร์สุ่ม สร้าง glass 1ตัว ทำ1ตัวให้เป็น glass อ่ะ ผมว่าเราลุ้น nope แม่นะครับ reroll ฟรีครั้งหนึ่ง อันนี้ถ้าเล่นการ์ดจะได้เงินน่ะ การเติมการ์ดเนี่ยผมไม่รู้ว่าเราควรจะเอาอะไรดี เอ้าไม่เป็นไร เราควรจะต้องเติมการ์ด โอ้ สเปกโตร เราควรจะเอานะครับ อันนี้ทิ้ง2ใบตอนเล่นได้อยู่ Jack Jack flush ไม่ได้ Jack Jack Ace Ace มัน two pair เราไม่ค่อยมีประโยชน์อะ เรามี1แล้วด้วย แจ็คแหม่ม king ได้อยู่นะแหม่ม king ace อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราทิ้งพวกนี้ไปก่อน อุ้ย10 แจ็คแหม่ม king ace อุ้ย อุ้ยเราได้อันนี้ด้วยอ่ะไม่น่าเชื่อว่าเราเล่นอันนี้เราได้บ่อยเฉยอ่ะ ทีเดียวผ่านเลย double เงินเฮ้ยมันมาบ่อยบ่อยจัด รอบเนี้ยไม่คิดว่าจะได้ ace straight บ่อยขนาดนี้4เมาส์ trigger face card ทั้งหมด1จาก2โจ๊กเกอร์1จาก3ทาโร่ The Fool Copy ใบเดิม โอ้ยก๊อปไอ holo นั่นเหรอ เปลี่ยนหนึ่งมาเป็น glass ผมเปลี่ยนไปหนึ่งเป็น glass ดีกว่า อย่างน้อยก็มีโอกาสแบบที่ไพ่มันจะพังไปแล้วก็ใน deck จะน้อยลงอ่ะ นี่มีทำลายด้วยอ่ะเอามาพี่วัวไม่เอา อันนี้ skip เอา spectral card Spectral card คืออะไรสร้างโจ๊กเกอร์1ตัวก๊อปปี้แล้วทำลายตัวอื่นหมดเลย โอ้ ถ้า มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราก๊อปทาโร่ไว้ครับ แล้วเราขายตัวอื่นทิ้งให้หมดครับเพราะว่าตัวอื่นเราคงไม่ได้ใช้ตอนนี้ถ้าเราขายหมดเลยแล้วเราสร้างลองมา หรือเพิ่มการ์ดมันจะง่ายกว่าวะเพราะว่า ตัวนี้จะได้คูณ0.25เรื่อยๆถ้าเราเพิ่มการ์ดใช่ป่ะ เราขายทั้งหมดทิ้ง แล้วเรา เหลือใบนี้ไว้แล้วเราเติมการ์ดเข้า deck เยอะๆน่าสนไหมลองดูนะเอ้ยแต่ว่าเราเล่นทาโร่บ่อยมันก็จะเพิ่มอันนี้เรื่อยๆป่ะจาก6ก็จะเป็น7 8ก็จะเป็น16บวก16เลยนะ แต่ตัวนี้คูณเนี่ย เดี๋ยวก็มีคูณอย่างอื่นไหม อันนี้มันได้ผลดีกว่าเพราะเราแบบเราไว้ใจไอ้ระบบพวกนี้เลยแล้วสู้บอลเราได้ใช้ด้วยผมว่าเราเอาแบบนั้นแล้วกัน ขายเองจะได้ตังค์คืนอันนี้ เราใช้สร้างโจ๊กเกอร์ก๊อปปี้แล้วทำลายตัวอื่น ซึ่งเราไม่มีก็เลยสร้างก๊อปปี้ตัวนี้แล้วไม่มีทำลาย น่าสนใจไหม แล้วก็สู้บอสเลย นั่นแหละ3499แจ็คแหม่มคิงอีกแล้วเหรอเราทำลายใบเล็กออกก่อนแล้วกันเฮ้ยเออใช่เพราะว่าเราไม่ต้อง straight หนึ่งแล้วเราต้องทิ้ง2ใบตอนเล่นด้วยก็จะเป็น4 5 4 5ทิ้งไปก่อน10แจ็คแหม่มคิง ace ได้ straight อีกแล้วโคตรดีเลย ทิ้ง2ใบช่างมัน บวกเมาส์2ครั้ง14แล้ว 6,000 เห็นไหมง่ายมากนี่ ถ้าอย่างนี้เราเล่น glass มันมีโอกาสที่โดนพังใช่ไหมล่ะ8 9 10แจ็คแหม่มก็ไม่ได้6 6 9 9ก็ยังไม่ได้ถ้าเราเล่นสูตรก็ยังไม่ได้ เอาไม่เป็นไรพังก็พัง99 full house ไปแล้ว full house 1เองเหรอ อ้าวไม่พังด้วยเยี่ยม น่าจะชนะอยู่นะ โอ้มาอีกแล้วเหรอแจ็คแหม่ม king ace มาอีกแล้วนะครับ678 679อันนี้ เล่น flush ก็ได้ เดี๋ยวรอเงินเยอะกว่านี้แล้วเดี๋ยวคูณเงิน ตอนนี้มันจะบวกแค่77อยู่ไม่เป็นไรเราเล่นสายทาโร่อยู่แล้วอะทาโร่มาเยอะ แล้วบนมือมีเยอะขนาดนี้เราน่าจะจัดเรียงการ์ดในมือทำไพ่ได้ง่ายอยู่ ได้ตามเงิน9อุ้ยเอาไปก่อนไหมเอาฟาร์มตังก่อนปะ ผมว่าน่าสนนะครับ อันนี้อะไรมีโอกาสที่ฟอยอะไรพวกนี้จะมาบ่อยขึ้นโห เราควรจะยังไม่เติมของสิเราเอาแค่ planet ก่อนแล้วกัน เราควรจะต้องได้เงินเยอะกว่านี้หน่อย straight flush two pair three of a kind two pair แล้วกัน อย่างน้อยสำรองไว้หน่อย แต่เราได้9มาเดี๋ยวเราได้น่าจะได้เงินได้ง่ายขึ้นกว่านี้ โอเคนี่อะไร skip ไม่อันนี้อุ้ย polo polychrome ไม่ผิดโจ๊กเกอร์ฟรีแล้วเป็น poly โอ้อันนี้อะไรเนี่ย88899ไปก่อนไหม full house full house มันได้แค่นั้นเองว่ะ ไม่คุ้มว่ะ แต่มันก็โอเคนะ อุ้ย1,400เหรอ1 2 3 4 5 Straight โอ้โหเหนื่อยอยู่นะเนี่ย2 4 5 6 7 4 5 6 7 9 10แจ็คแมม ทิ้งตรงนี้ให้หมด9 10แจ็คแมม king มาเร็ว9 10แจ็คแมม ไม่มี full house อีกแล้วยังงั้นต้องเล่น flush ให้ได้ ไพ่เราเหลืออีก2รอบเอา5ออก9ออกเอาแจ็คออกใบหนึ่ง แหม่มเพียบเลยอ่ะ เอาแหม่มออก10แจ็คแหม่ม90แจ็คแหม่ม ace ใช้ไม่ได้อยู่แล้วอ๋อถูกละ โอเค10แจ็คแหม่ม king ace มาว่ะ10แจ็คแหม่ม king ace straight เอานี้ไปด้วยจะได้คูณแต้มน่าจะไม่ต้องนะ อ๋อคิดว่าไม่ต้องนะ เดี๋ยวมันพังไปไม่ใช่อะไรหรอกเก็บไว้ก่อนใช้ยามจำเป็นพออันนี้บวกมาต้องเยอะแล้วน่าจะผ่านอยู่ โอเคผ่านจริงๆด้วย ค่อยชั่วหน่อย เราได้เงินแล้วคลาวนายมา ไอ้พวกนี้ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นผมว่าเรา แค่เปิดเอายังผมว่าเราเก็บเงินก่อน free joker ห้ามเล่น hand type เดิม 22,000 ห้ามเล่น hand type เดิม เหนื่อยอีกแล้วห้ามเล่น type เดิม 2 2 3 3 4 ไปก่อน เล่น two pair ไปก่อนแบบง่ายๆก่อน ห้ามเล่น hand type เดิม เราเล่นได้ 4 ครั้ง 850 ผมไม่คุ้มเลยว่ะ โอ้ ห้ามเล่น hand type เดิม เล่น two pair ไปแล้ว เราต้องเล่นหัวใจโพแดงโพแดงโพแดง flush 6 7 8 9 โอ้โห โห มันจะได้ straight flush อยู่นะตรงเนี้ย แต่ว่าผมว่าเราอย่าไปเสี่ยงกับ 10 โพแดงแค่ใบเดียวเลยครับ ไม่น่าสู้ไหว หรือจะไม่รอดกันนะ 8 9 10 แจ็คแหม่ม เออ90 แจ็คแหม่ม king 90 แจ็คแหม่ม king straight ผมว่านี้ไพ่สูงอยู่น่าจะได้อยู่นะ คูณตั้งเยอะ โอ้โห ไม่รอดว่ะ จบ ยอมนะครับเล่นไป ไม่รอดครับ มาเร็วเคลมเร็ว ไปต่อ new run เอา deck นี้ให้ผ่าน นี่ขนาดแบบไม่ได้มีความยากอะไรเพิ่มเติมเลยนะ ยังเล่นยากเลยนะ การที่เล่นใน ante นี้จะถูก debuff reroll ครั้งหน้าจะฟรี ข้ามให้หมด มันบอกห้ามเล่น ไม่งั้น debuff 6 6 6 ace ace น่าจะโอเค แล้วก็ flush flush จบ deck นี้เล่นยังไงดีนะ มือบนมือเยอะๆ มันก็ทำเรียงไพ่ได้ง่ายขึ้นจริงๆ นั่นแหละ มีทางเลือกเยอะขึ้น หรือเราอาจจะแบบพอมีทางเลือกเยอะ เราจะต้องนำอย่างเดียวไปเลย อย่างเช่น straight flush ล้วนอะไรเงี้ย เล่น ace จะให้ 20 ชิปแล้วก็ 4 เมาส์ ace อีกแล้วเหรอ tarot card ทันทีโจ๊กเกอร์ทันทีโจ๊กเกอร์ทันทีก่อน โอ้นี่อะไร เพิ่ม1 discard ถ้าเล่น straight ได้ 15 เรื่อยๆ ถ้าเราเล่น straight บ่อยตรงนี้คุ้ม ถ้านี้เราจะได้1 discard ทันที เราจะทำให้เปลี่ยนมือได้ง่ายขึ้นเยอะ แถมได้ 50 ทันทีด้วย เอานี้ก่อนแล้วกัน ใบนั้นไว้เจอกันใหม่ เมื่อมีโอกาส เปลี่ยน2ใบเป็นเมาส์ เปลี่ยน2ใบเป็นเมาส์ก่อนแล้วกันครับ อย่างเช่น king king งี้ ผมว่าเราเปลี่ยนดอกเดียวกันแล้วทำ flush บ่อยๆ ดีไหม8 9 10 7 8 9 10 ยังไม่ได้ 3 3 เอาพวกนี้ออก เอาพวกนี้ออก เดี๋ยวนะ เรามีดอก 2 ดอกที่เหมือนกัน เอา 7 กับ 3 ออกก่อนเฉยๆ นั่น โอเค Flush นี้ไปก่อน 7 8 9 10 ตอนนี้เราทำ straight flush ได้อยู่นะดูดิ อ้อไฟลุกแล้วจบ Easy อยู่ 2,600 น่าจะรอด รอดแรกๆ แต่ว่าต้องรีบเอาของละ อันนี้ถ้า skip booster จะได้ 3 เมาเรื่อยๆ Face card มีโอกาสได้ 2 เหรียญ ผมว่าเอา แล้วก็นี้ เอามาเพิ่มตังค์ก่อนช่วงนี้ โอ้โห เอา steal ดีกว่า ต่อให้มันมี face card ก็เถอะ แต่เมื่อกี้มันไม่นั่น ไม่ฟรี 6 7 8 9 10 ได้แต่มันยังไม่ straight flush ผมอยากทำ6 7 8 9 10 จังเลยอะ ลองนะ 7 8 9 10 แจ็คก็ได้นี่ straight flush เลย เออ จัดไปพี่ มือขึ้นดีมาก ๆ เลยโอ้โหไฟลุก คือแบบ คือมืออย่างนี้ดีมากนะ เป็นเพราะว่า hand size เยอะนี่แหละมันมีทางเลือก ก็ดี1จาก5ทาโร่ เอา1จาก5ไหม ได้เลือกเยอะ ๆ หน่อย เพิ่มแต้ม เปลี่ยนดอกสร้าง โอ้สร้าง2ทาโร่ไหม The Fool แล้วก็สร้างทาโร่อีก ว้าว คุ้มเลยรอบนี้ ไป สู้บอส ใบแรกจะมือแรกจะคว่ำผมว่าไพ่นี้มันสูงมากแล้วไพ่นี้ต่ำมากใช่ป่ะ เปลี่ยนซ้ายเป็นขวาสองเป็น ace โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจขึ้นเป็น ace เลย งั้นเราก็เล่นได้แล้วแบบ มันเป็นโพแดงแน่ๆสองใบนั้นน่ะ เอ๊ะ โพแดงเหรอ แล้วตรงนี้ก็สลับมาตรงนี้คือ มีโอกาสเป็นโพแดงล้วนเลยนะตรงเนี้ย ผมทิ้งตรง ผมเล่นตรงนี้ก่อน น่าสนใจ ตรงนี้โพแดงล้วนเลยสี่ใบเนี้ยโอ้ลุก โอ้ จบเลยเหรอ เอ้าอ้าว เวอร์นาบวกชิปตามการ์ดใน deck face card จะให้บวกชิปเหรอ ได้ดอกเบี้ยเพิ่ม2ใบจาก5ผมอยากได้ Planet Card ก่อนมันจำเป็นนะ แต่ว่าดอกเบี้ยดีกว่ามั้ง อ่ะ next copy รอบหน้า copy tag รอบหน้าที่ skip ผมว่าเราเอาก็ดีนะ ได้1ต่อ discard อันนี้ให้เล่น1 hand type ให้เล่นประเภทเดียวเท่านั้น ดังนั้นเราต้องรีบฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไอ้พวกนี้ก่อน 90 แจ็คแหม่มคิง 7 8 90 แจ็ค 90 แจ็คแหม่มคิง แต่ว่าถ้า 7 8 90 แจ็คมันจะยังเก็บดอกสวยๆได้อยู่ ไว้ทำ flush อีกรอบหนึ่ง 1,700 เนอะ แล้วก็อู้รอบนี้ดีนะ 10แหม่ม King Ace นะ เอานี้ออก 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 นี้ออก 7เอาออกได้แล้ว เอ้ยเดี๋ยว 7ไว้ทำดอกดีกว่าเนาะ ออกไม่ได้ละ ถ้างั้นก็เล่น flush ดีกว่าแล้วคูณ อันนี้มันตามอะไรนะ Face card ที่เล่นมีโอกาส1ใน2ที่จะได้เงิน2เหรียญ เป็นนามบัตรที่ต้องเล่น face เข้าใจ อันนี้เพิ่มโจ๊กเกอร์คนอื่นเข้าไปในเมาส์ เพิ่ม value คนอื่น 2ใบเติมเข้า deck เอา Planet ก่อน Straight Flush กับ Full House Full House แล้วกันนะ เราไม่มีอะไรเลยอ่ะ ให้เล่นประเภทเดียวเท่านั้นเล่นอะไรดีอ่ะ อะไรเล่นง่ายสุดอ่ะ Flush เหรอ 2 3 4 6 Flush น่าจะง่ายสุดนะ พยายามเล่น Flush แล้วกันนะครับรอบนี้ เล่นประเภท hand type เดียว อุ้ยได้ตังค์ได้ตังค์ดีมากดีมาก 3,000 แล้วอีกรอบหนึ่งก็จบอันนี้ Flush อีกรอบก็จบแล้ว ขอบคุณมากจ้า แต่เงินตอนนี้เราชิปที่เราทำได้มันยังพอดีกับโจทย์ที่ต้องการ แปลว่าเรายังเล่นดีไม่พอ ขึ้น ante มาจะแย่ Celestial จะมีอันที่เราเล่นเสมอ โอ้ น่าสนใจ ตังเราไม่ค่อยมีด้วย เดี๋ยวสร้างนี่ก่อน Wheel of Fortune อันหนึ่ง Hearts อันหนึ่ง Fortune เราควรเอา Celestial Pack ก่อนนะเด็มันจะไม่ครบนะเนี่ย งั้นเอาอันนี้ Planet Card จะมีอันที่เราเล่นมากสุดเสมอ แล้วก็เอา Celestial เงินจะหมดพอดี เพิ่ม Purple Seal ทิ้งแล้วได้ Taro หรือทำลาย1ใบเพื่อเพิ่ม Enhance Ace 2ใบ ทำลายแปะสีม่วง1อันน่าจะดีกว่านะครับ เพราะมัน generate Taro เรื่อยๆให้เรา สร้าง2 Common Joker ไม่เอา อู้ครั้งหน้า Joker จะฟรีและ Polychrome ครั้งหน้าผมมี double ด้วยได้ Extra Large ด้วยนั่นน่ะ โอเคได้ เดี๋ยวรอบหน้าเจอกัน อันนี้ Three of a Kind ได้ โอ้ Full House ได้นะครับ Full House เราเล่นอะไรบ่อยครับ ขอดูนิดนึง เราเล่น Full House กับ Flush เราเล่น Flush บ่อยกว่า แต่ตอนนี้ก็ 444 แล้วนะ การรักษาดอกกับการรักษาเลข Full House อาจจะง่ายกว่าก็ได้นะ เติมอะไรดีเติม Arcana เราควรเก็บเงินซื้อ Planet Card ด้วย เราพูดแต่เราก็ทำแบบนี้ เปลี่ยนหนึ่งใบเป็น wild card ดีมาก เราจะทำ flush ได้ง่ายกว่าเดิม มันเอื้อให้ทำ flush skip แล้วเป็น polychrome 2ครั้งนะครับ สู้บอส extra large ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเล่นครั้งนี้ <laughs> เอาอันอย่าเพิ่งใช้นี้เลย เดี๋ยวดูก่อนนะ ตรงนี้เราทำ flush ได้ ตรงนี้นะ แล้วยังทำ5 6 7 ได้อยู่ ทำ flush level 1 อะไร level 2 นะ full house อย่างเดียวอะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดผิด full house เราทำ7 7 7 5 5 ได้ ถ้า extra large เราควรจะเก็บ 7 ไว้คูณนะผมว่าเราทำ flush ไปก่อนดีกว่า คิดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ยังเปลี่ยนเป็น heart ได้อยู่นะ เราได้1,000เดียวเองเหรอ 4 5 6 ทิ้งไปก่อน อ้อเราเปลี่ยน flush ได้ไง เราก็ทำ flush ไปก่อน อย่างเช่นเรามี king เราจะดึงอะไรมาทำ full house ได้บ้างทำ3 เอ2ใบแล้วกัน3นี้ 10นี้ king นี้ SS ทำ flush แบบนี้ โอ้โห มัน extra large จริงนะ จะทำยังไงดีนะ789ต้องทำไอ้ straight flush อะไรอย่างงี้เปล่านะ เปลี่ยนเป็น lucky card ผมว่าเราต้องเล่น10 10แล้วก็ เราก็เล่น7 7 7 10 10ไปเลย full house โอ้ได้20เมาส์ก็โอเคนะ โอ้แพ้อีกแล้วเหรอ เหนื่อยว่ะ เหนื่อยที่มันทำไม่ได้นะครับ10 แจ็คแหม่ม king ace straight เฉยๆมันได้แค่นี้เองนะ999 999 ace ace เนี่ยน่าจะดีกว่าอีก full house เพราะเราไปเลเวล2อะ ได้ 8,000 ไหมไม่ถึงหรอก 4,000 จบ เหนื่อยจริงอันนี้เอาใหม่